เดี๋ยวเราจะพาทุกคนเข้าไปในวัดเลยนะทุกคน วัดป่าเลไลวรวิหาร จังหวัดสุพรรณบุรี วันที่ สิบสองถึงยี่สิบเอ็ด มีงานแห่เทียนนะทุกคน จังหวัดสุพรรณบุรี ตอนนี้เราเข้ามาแล้ว เดี๋ยวเราหาที่จอดรถก่อน
ทุกคนยังวิ่งเดาแบบงามเลย
ทุกคนตอนนี้เรากำลังจะเข้าไป พระวิหารหลวงพ่อโตวัดป่าเลไล เดี๋ยวเราเอาดอกไม้ธูปเทียนก่อน เดี๋ยวเราจะพาทุกคนเข้าไปข้างในเลย คนเยอะมากเลย เดี๋ยวเราจะพาทุกคนเข้าไปไหว้ หลวงพ่อโตวัดป่าเลไล เข้าไปข้างในวิหาร ทุกคนตอนนี้เรากำลังจะเดินมาที่โบสถ์หลังใหม่ สวยมากเลยทุกคน โบสถ์หลังใหม่วัด ป่าเลไลทุกคนกำลังจะสร้างเสร็จแล้วนะ เข้าไปข้างในได้ เดี๋ยวเราลองเข้าไปข้างในก่อน สวยมาก ทุกคนเดี๋ยวเราจะพาทุกคนเข้าไปภายในอุโบสถ หลังใหม่วัดป่าเลไลนะทุกคน
ขอเสียงลงในวิญญาณชนะนำไปอธิษฐาน บรรจุไว้ใต้ฐานพระประธาน ก็อธิษฐานพระถวายของผู้แล้ว
ตรงนี้จะมีป้ายบอกทางนะทุกคนว่าเหลืออีกประมาณแปดร้อยเมตร เดี๋ยวเราเลี้ยวขวาเข้ามาก็ อีกหกร้อยเมตรนะทุกคน เราก็จะถึงวัดเขาดินแล้วทุกคน จากจุดนี้เราจะสามารถมองเห็นวัดเขาดินได้เลยนะทุกคน เพราะว่าวัดเขาดินอยู่บนภูเขาสูงนะทุกคน เราจะสามารถมองเห็นในจุดนี้ได้เลยจ้า ตอนนี้เราก็ขี่เข้ามาแล้วนะทุกคนเหลืออีกสามร้อยเมตร เราก็จะถึงวัดเขาดินแล้วนะทุกคน ไม่รู้ว่าคนจะเยอะไหมนะ เพราะว่าวันนี้เป็นวันอาทิตย์นะทุกคน แต่คนก็น่าจะเยอะอยู่มั้ง ดูที่จอดรถคนเยอะอยู่นะ เนี่ยเนี่ยจอดโฮมๆเนี่ย เออ
ไปก่อนนะครับลูกหลาน เดี๋ยวไม่ต้องเดินขึ้นจะมีรถเมืองญี่ปุ่นทำบุญตามกำลังศรัทธาของท่าน
ทุกคนตอนนี้เราจะขึ้นไปบนสะพานแล้ว
ขอเชิญนะครับ
ตรงนี้มีแมวกวักด้วย สะพานแห่งความโชคดี
ขอเชิญได้ครับดอกไม้ธูปเทียนนะครับคุณพี่
ตรงนี้เขย่าระฆังได้เลยนะทุกคน
ไหว้หลวงพ่อลำแล้วจะไม่ต้องเดินขึ้นจะมีรถสองแถวทางวัด
สวยมากเลย
รับส่งให้พี่น้องไหว้พระทำบุญกันก่อนเรามาวัดแล้วเราก็ทำบุญเราเป็นชาวพุทธมาถึงวัดเราก็ไหว้พระนะครับ ขอเชิญครับขอเชิญ มาเที่ยวเมืองญี่ปุ่นวัด ต้องเดินขึ้น รถสองแถวรับส่งให้พี่น้องทุกคน
ทุกคนตอนนี้เรา เดี๋ยวเราจะพาทุกคนเข้าไปไหว้ อันนี้น่าจะเป็นของฝากของญี่ปุ่น
ญาติโยมทุกท่านนะร่วมทำบุญปิดทอง
เป็นวัดเหมือนวัดสไตล์ญี่ปุ่นเลยนะทุกคน
ไหว้พระได้เลย ก่อนนะโยมนะ
ตุ๊กตาญี่ปุ่น
หน้าทองปิดทองร้อยสิบบาทพระร่วมพระพุทธรูปในวิหาร ปิดทองไหว้พระทำบุญสร้างกุศลให้กับตัวเอง เราครอบครัวที่ได้มาร่วมทำบุญในยอดเขานะโยม ร่วมทำบุญได้ตามกำลังศรัทธาได้เลยนะ ทำบุญปิดทองไหว้พระ ทองหล่อพระพุทธบาทในวิหาร หรือว่าจะทำบุญ
ของอาจารย์และก็ถวายพระสงฆ์ พุทธบุญทำบุญตาม
ร่วมทำบุญแขวนกระดิ่งโยมญี่ปุ่นได้นะโยมนะตามกำลังศรัทธาได้เลยนะโยมหรือว่าจะทำบุญเอากลับบ้านก็อนุทานเก้าบาทนะโยมนะ แขวนที่วัดก็แล้วแต่ว่าโยมจะร่วมทำบุญเท่าไหร่
ตรงนี้บรรยากาศดีมากแต่เราจะเก็บภาพบรรยากาศภายในวัดเขาดินให้ทุกคนชมกันนะทุกคน
ทุกคนวัดต่อไปที่เราจะพาทุกคนไปเที่ยว นั่นก็คือวัดเดิมบางนะทุกคน วัดเดิมบางจะมีองค์ท้าวเวสสุวรรณหน้าทองคำนะทุกคน วันที่เรามาฝนตกแรงมากเลยทุกคน ตรงหน้าวัดอะน้ำท่วมเลยนะ
บ่มีหลังคาบ่เว้ย
ขนาดฝนตกคนยังเยอะเลยนะทุกคน คนที่เขามาทำบุญที่นี่นะทุกคน เขาก็จะมาเจิมมือกัน เดี๋ยวเราหาที่จอดรถก่อนนะทุกคน
ทุกคนตอนนี้เรามาถึงวัดเดิมบางแล้วทุกคนฝนก็ตก ชุ่มฉ่ำใจมากเลยทุกคนฝนตก ดูสิทุกคน ฝนตกแรงมากเมื่อกี้ถามลุงลุงบอกว่าฝนตกได้ประมาณยี่สิบนาทีแล้วทุกคนแต่ว่าตรงวัดเขาดินฝนยังไม่ตกนะทุกคนเนี่ยเพิ่งมาตกทางเข้าวัดเนี่ย ทางเข้าวัดเดิมบางทุกคน
เขาจะมรณะ
อันนี้ต้องย่างใส่เกิบ โอ้ ให้รถเข้าไปก่อน ทุกคน เจ้าทอมาส่งไง ทุกคนเดี๋ยวเราจะพา ชมบรรยากาศคนเยอะเยอะมากเลยทุกคน ตอนนี้ฝนตกฝนเพิ่งตกตอนทางเข้าวัดเอง ดูก่อนว่าคนคนจะแน่นคนก็ยังแน่นเหมือนเดิมนะทุกคน แต่ว่าวัดสวยน้ำท่วม วัดสวยนะทุกคน
ทัวร์ลง
ฮะ
ทัวร์ลง
เออเขาจะมาแต่พี่กินเหรอมั้งมาแต่หม่องกันน้ำเมาเหรอ
เมินเนอะ
ใช่มันเลื่อน
สามศูนย์สี่หก
บอกเลขมา อ๋อ รหัสไปเจิมมือ
สามศูนย์สี่เจ็ด
<laughs> เปิดไปเจิมมือ
สามศูนย์สี่แปด
อ้าว
สามศูนย์สี่เก้าสามศูนย์ห้าศูนย์
แล้วถุงเท้าซันเด ไม่เป็นไรไป
สามศูนย์ห้าหนึ่ง
ไอ้คิ้วเขาจะมาจ่องคิ้วเจิมมือได้นะ
สามศูนย์ห้าสอง
ถ้าใครสำหรับใครที่จะมาเจิมมือนะทุกคนให้มาตั้งแต่ช่วงเย็นๆ
สามศูนย์ห้าสาม
ช่วง
สามศูนย์ห้าสี่
ประมาณเที่ยงคืนน่ะทุกคนต้องออกจากบ้านมาประมาณเที่ยงคืนมารับคิว
สามศูนย์ห้าสี่
ย่างไปนี่
แต่เราจะพาทุกคนไปไหว้ท้าวเวสสุวรรณอย่างเดียว
สามศูนย์ห้าห้า สามศูนย์ห้าหก
เพราะว่าเราไม่ได้มาเจิมมือ อันนี้คือคนที่เขามาเจิมมือทุกคน
สามศูนย์ห้าเจ็ด
เขารอคิวเจิม
สามศูนย์ห้าแปด
เจิมมือนะทุกคน
สามศูนย์ห้าเก้า
ขนาดฝนตก คนยังเยอะเลยรอเจิมมือกับหลวงพ่อนะทุกคน
สามศูนย์หกศูนย์
หลวงพ่ออยู่ไสอยู่เทิง
อยู่ข้างบน บนศาลา
มาสิย่างออกมาข้างนอก
เดี๋ยวเราจะพาทุกคนไหว้ องค์ปู่ท้าวเวสสุวรรณหน้าทองคำนะทุกคน วัดเขาดิน อ๋อ วัดเขาดิน วัดไอ้ วัดเขาดินมาใส่ วัดเดิมบาง ทุกคน ตอนนี้เรามาถึงที่วัดเดิมบางแล้ว
สามศูนย์หกหนึ่งสามศูนย์หกสองสามศูนย์หกสาม สามศูนย์หกสี่ สามศูนย์หกห้าสามศูนย์หกหก สามศูนย์หกหกสามศูนย์หกเจ็ด สามศูนย์หกแปดสามศูนย์หกเก้าสามศูนย์เจ็ดศูนย์ สามศูนย์เจ็ดหนึ่งสามศูนย์เจ็ดสอง สามศูนย์เจ็ดสาม
ทุกคนตอนนี้ฝนตก ฉ่ำมาก <laughs> ฉ่ำมากฝนตก ดูซิฝนตก
สามหนึ่งหนึ่งหนึ่งสามหนึ่งหนึ่งสองสามหนึ่งหนึ่งสาม สามหนึ่งหนึ่งสี่สามหนึ่งหนึ่งห้าสามหนึ่งหนึ่งหก
เดี๋ยวเราจะ พาทุกคนไปไหว้พระในอุโบสถก่อน วัดเดิมบาง ตำบลเดิมบาง อำเภอเดิมบางนางบวช จังหวัดสุพรรณบุรี ตั้งอยู่ริมแม่น้ำท่าจีน ประวัติมีบันทึกไว้ ระบุว่าวัดตั้งแต่ตั้งสร้างวัดตั้งแต่ปีพ.ศ. สองสี่สองห้า พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้า ได้เสด็จมาประทับที่หน้าวัดคราวเสด็จประพาส ลำน้ำมะขามเฒ่า